สวัสดีครับ ผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับ เจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่นะครับ แล้วก็เพจดวงดีนะครับ ติดตามพวกเราที่ช่องทางตรงนี้นะครับ และมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามคำถามนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มี สิบห้า นาทีนะครับ ดูทางโทรศัพท์ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ inbox มาที่เพจดวงดีครับ และเราจะมาพยากรณ์กันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือนะครับ แล้วก็ทำนายในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะครับ ในตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เรามาดูในเรื่องของคำพยากรณ์ วันแรกกันเลยนะครับ ก็คือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ในเรื่องของการงานนะครับ ได้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยหมายถึงการพิจารณาความละเอียดรอบคอบในการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจในเรื่องงานที่มั่นคงขึ้นและผ่านช่วงปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยสติปัญญา ด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ครับ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์อยู่ในช่วงของการรอจังหวะเวลาที่ถูกต้องนะครับ รอจังหวะเวลาที่ ได้ผลประโยชน์ รอจังหวะเวลาที่ มีรอยยิ้มและความสุขนะครับ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน เป็นการวางแผนนะครับ ในเรื่องของวินัยและกฎระเบียบของทางการเงินตัวเอง ทำให้เกิดผลความสำเร็จคลี่คลายปัญหานะสถานการณ์ของทางการเงินของตัวเองของคนอื่น และเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กับคนอื่นด้วย และยังคาดหวังกับการมีโชคมีลาภด้วยเสน่หาด้วยโชคลาภแบบฟุกๆ และด้วยการเลื่อนเงินเดือนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเขาบอกว่าเลือกมากมักได้แล่แปลว่าอะไร แปลว่าสังคมคนรักสิ่งแวดล้อมบอกว่าดี นะครับ ก็แปลว่าฟันธงได้เลย แต่ถ้า ไม่เชื่อในสิ่งแวดล้อมและ สิ่งที่บอกมาแล้วตอบโจทย์เราแล้วเราก็รู้นะครับ นั่นคือคำว่าได้แร่แน่นอนครับ เพราะฉะนั้น ต้องฟันธงในสิ่งที่เราเรียนรู้ทุกอย่างนะครับ เรื่องสติปัญญาในเรื่องงานในเรื่องเงินและเรื่องความรักครับ นี่คือคนวันจันทร์ครับ อ่ะมาดูต่อคนวันอังคารกันเลยครับ คนวันอังคารได้ไพ่ The World The World เป็นสัญลักษณ์ของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ เป็นตัวแทนของการงานการเงินความรักและชื่อเสียง เพราะฉะนั้นคนวันอังคารกำลังอยู่ในช่วงของ ฮอตนะครับนะครับ เราใช้คำว่าภาครวมของคนวันอังคารวันอังคารนะครับ เป็นดวงเปรียบเสมือนซุปเปอร์สตาร์ในการงานรุ่งเรืองการเงินมั่นคง ความรักประสบความสำเร็จและชื่อเสียงนำพาสู่สิ่งที่มีความสุขความเจริญและรุ่งเรืองนี่คือคนวันอังคารแบบสั้นๆง่ายๆไม่พูดเยอะแต่ฟันธงว่าดีครับผม อ่ะต่อไปมาดูคนวันพุธครับ คนวันพุธได้ไพ่ The Fool The Fool เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอิสระในอาชีพศิลปิน entertainment ค้าขายการลงทุน เพราะฉะนั้นคนวันพุธเหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระมากกว่าการทำงานประจำ ถ้าทำงานประจำคนวันพุธจะอยู่ในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ หรือ marketing แปลว่าไม่ชอบตอกบัตรนะครับ นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับคนวันพุธ แต่คนวันพุธอยู่ในอาชีพที่ถูกโฉลก ถูกจริต และประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งหมายถึงอาชีพการโรงแรม การท่องเที่ยว การโฆษณา แอร์โฮสเตสนะครับ และ การตลาดครับ ถ้าเป็นอาชีพ <coughs> ในทางธุรกิจนะครับ คืออาชีพที่เกี่ยวกับแฟชั่น เสื้อผ้า กระเป๋าจิวเวลรี่นะครับ เครื่องสำอางและอาหารครับ ในเรื่องของการเงินมีความสุขกับการใช้จ่ายไม่ได้มีความสุขกับการเก็บ แล้วก็เชื่อว่าเงินทองหามาได้ก็ต้องใช้นะครับ ยังไม่มีการวางแผนอนาคตในเรื่องของการเก็บเงิน เพราะฉะนั้นชีวิตของคนวันพุธ ยังไม่ได้มีความมั่นคงทางการเงิน แต่มีความสุขกับการใช้จ่าย มีความสุขกับการดูแลคน entertain ตัวเอง entertain คนอื่น ในเรื่องของความรักนะครับ คนวันพุธเป็นเรื่องของความรักอิสระ นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่พร้อมนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการไปทำเขา ท้องก่อนแต่ง ต้องระมัดระวังระหว่างตัวเราถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ก็คืออาจจะท้องก่อนแต่ง แต่ว่าถ้าพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่กินแล้วท้องก่อนแต่ง ก็ได้ครับ นี่คือคนวันพุธครับ โอเค <coughs> วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สามคำถาม และเรามี วอลเปเปอร์มงคลนะครับ จาก สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เราบวกอีกแค่ เก้า บาทเท่านั้นครับ และเป็น เก้า บาทแห่งเลขมงคลนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าปกติ วอลเปเปอร์ เนี่ย เป็น วอลเปเปอร์ ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ และแถมนะครับ การดูดวงทางโทรศัพท์นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบห้า นาที บวกอีก เก้า บาทได้ วอลเปเปอร์ มงคลนะครับ รับรอง นะครับ ดวงดีเวอร์นะครับ เนื้อคู่มาแน่ เมื่อ โหลด วอลเปเปอร์ จากการดูดวงของเราครับ จากหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับ สวัสดีครับ <coughs> ดูคนวันพฤหัสครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่ Three of Wands Three of Wands โดยความหมายเขาบอกว่าในทางการงานแปลว่า partner ที่ดี partner ที่ดีหมายถึงองค์กร บริษัทนะครับ แล้วก็ธุรกิจ รวมถึงคำว่าเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ลูกน้องและลูกค้ารวมถึงคู่ชีวิตคนรักที่จะทำอะไรด้วยกันประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานและการลงทุนครับ ในเรื่องของการเงินแปลว่าความรุ่งเรืองเกิดจาก partner ที่ดีแปลว่ามีแต่ความมั่นคงและรายได้มากกว่ารายจ่ายมีความสุขครับอย่างชัดเจนในเรื่องเศรษฐกิจและรายได้ครับ ในเรื่องของความรักแปลว่าข่าวดี ข่าวดีก็บอกว่ามีสามข่าวดีคนอกหักรักคุด นะครับ เลิกลาหย่าร้าง โสดไม่เคยมีแฟน จะเจอความรักที่มั่นคงและเจอคู่ที่มั่นคง คนที่จีบกันเป็นแฟนกันมาจะมีข่าวดีนะครับ คนที่แต่งงานแล้วนะครับ อยากมีบุตรมีทายาทจะประสบความสำเร็จ และในทิศทางของคนที่แต่งงานแล้วอยากอิสระอยากโสดก็จะเคลียร์ปัญหากันได้อย่าง เข้าใจด้วยความเป็นเพื่อนครับ โอเคครับ อ่ะ ต่อไปคนวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์ได้ไพ่สามดาบ สามดาบในคำพยากรณ์เนี่ยถ้าเป็นทางการงานว่างงานตกงานไม่มีงาน แล้วก็หางานยากแล้วก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจในภาวะที่ต้องต่อสู้และดิ้นรน แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่หนึ่งเกิดขึ้นจากอดีตทำให้เราแข็งแกร่งและเข้มแข็งสองเพิ่งเกิดขึ้นและจะต้องหาความเข้มแข็งเข้มแข็งและสร้างภูมิสามยังไม่เกิดขึ้นและป้องกันเพราะฉะนั้นตรงนี้แปลว่าเรากำลังรู้อนาคตทำให้เกิดความเป็นสตรองนะครับแล้วก็ทำให้เปลี่ยนชะตาและเปลี่ยนโชคชะตาเป็นผู้กำหนดจากวิกฤตเป็นโอกาสครับในเรื่องของทางอาชีพและการงานทุกอาชีพนะครับและในลักษณะในเรื่องของการเงินนะครับส่วนใหญ่สามดาบแปลว่าการเจ็บป่วยนะครับการสูญเสียการเข้าโรงพยาบาลวิธีแก้ปัญหาทางการเงินคือต้องเก็บออมนะครับประหยัดเก็บออมเพื่อ อนาคตข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปัญหาสุขภาพ ต้องเห็นความสำคัญของประกันนะครับนี่คือสิ่งที่ออกมาแต่ว่าถ้าที่สำคัญที่สุดให้ปัญหาทางการเงินที่ไม่เกิดกับเราโดยสุขภาพคือต้องดูแลสุขภาพอย่างดีครับเพราะฉะนั้นปัญหาการเงินจะมีการถูกจ่ายออกไปด้วยเรื่องของ เกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการรักษาตัวเองรักษาของคนในครอบครัวนะครับหรือการช่วยเหลือคนอื่นนะครับแต่ว่าปัญหาอย่างอื่นจะไม่มีเลยในเรื่องของความรักสามดาบบ่งบอกประสบการณ์สอนว่ารักสามเศร้าเจ็บยังไงสูญเสียยังไงผิดหวังยังไงทรมานยังไงต้องเรียนรู้และต้องเจ็บแล้วจำ นะครับสามดาบเมื่อเราเจ็บนะครับและแย่ในความรู้สึกของความรักสามเศร้า โอเคนะครับนี่คือความรู้สึกของคุณแต่คุณเมื่อรู้สึกแล้วคุณก็อย่าไปทำตัวมีรักสามเศร้าให้คนอื่นเจ็บและทรมานครับอันนี้ฟันธงครับเพราะฉะนั้นจง รักเดียวครับอ่าโอเค ต่อไปดูคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่สิบกระทาถ้าเป็นทางการงานเขาบอกว่าลงทุนลงแรงแล้วคุ้มทำงานน้อยได้เงินเยอะการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเครดิตชื่อเสียงความสำเร็จมากมากมากจนรู้สึกว่า สบายขึ้นมีความสุขขึ้น มีเวลามากขึ้นนะครับเมื่อสบายขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีเวลามากขึ้น ความรักก็เกิดนะครับการสนับสนุนคำว่าสถาบันครอบครัวการมีเวลากับครอบครัวการมีเวลากับคนรักนะครับจึงมีความสุขในเรื่องของความรักคราวนี้พอความรักมีความสุขการงานมีความสุขการใช้เงินอย่างมีความสุขเป็นการบริหารการจัดการการท่องเที่ยวนะครับการลงทุนนะการซื้อทรัพย์สินนะไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นรถเป็นอะไรโอ้โหดีหมดเลยอันนี้ถือว่าคนวันเสาร์เนี่ยปังปุริเย่ครับอ่ะมาดูคนวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่ห้าถ้วยห้าถ้วยเขาบอกว่าในโชคชะตาของความแข็งแกร่งเกิดจากการล้มเหลวในอดีตการล้มเหลวในอดีตเป็นจุดแข็งนะเพื่อแก้ไขปัญหาปัจจุบันและอนาคตเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณจะล้มเหลวเพราะคุณมองอดีตและไม่แก้ไข คุณจะประสบความสำเร็จเพราะคุณมองอดีตแล้วคุณแก้ไขในเรื่องของการงานการเงินความรักเพราะฉะนั้นโอกาสของการงานใหม่จะเกิดขึ้นโอกาสของความรักใหม่จะเกิดขึ้นโอกาสของการเริ่มต้นของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความร่ำรวยร่ำรวยสร้างความมั่นคงจะเกิดขึ้นครับอันนี้ฟันธงครับสำหรับคนวันอาทิตย์ครับโอเคครับทั้งหมดเจ็ดวันคำทำนายนะครับจากหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ